สวัสดีครับเพื่อนๆเช้านี้นะฮะเราจะมาทำการทดสอบฮะ โดรน f สิบเอ็ด s สี่ K Pro ฮะในกรณีที่หลุดสัญญาณนะฮะหลุดการเชื่อมต่อและโดรนได้ไปลงในจุด ที่ห่างไกลจาก จุด ที่จะลงนะฮะตรงที่ปักหมุดไว้นะเราจะทำการทดสอบนะในกรณีที่โดรนนะฮะ ไปจอดในป่านะหรือว่าห่างไกลจากจุดที่ จะให้เขากลับมานะฮะว่า จะทำการค้นหานะเจอหรือไม่นะโอเค เดี๋ยวเราทำการทดสอบกันนะฮะ ตอนนี้โดรนได้ ทำการนะ ไปลงจอดนะในป่านะ ข้างๆนะ เราไม่รู้นะตอนนี้เราไม่รู้นะว่าโดรนอยู่ตรงไหนฮะเราจะทำการ ทดสอบนะค้นหานะให้เพื่อนๆเข้าไปที่ นี่ฮะ ตรงหมุดอ่ะสามจุดนะตรงนี้นะ เข้าไปที่แอปนะ แล้วเข้าไปที่ อ่า ตรงเนี้ยแท็กนะ คำว่าแท็กนะ เพื่อนๆเห็นบรรทัดที่สองนะ อ่า บรรทัดที่สองนี่ก็จะเป็นอ่า ไฟล์โดรนนะ เข้าไปที่ไฟล์โดรนนะ ก็จะเห็นนะ แผนที่นะ จุดสีแดงนี้จะเป็น จุดตำแหน่งของเรานะ จุดรีโมทนะ จุดที่สอง จุดลูกศรสีแดงสีเขียวนั้นจะเป็นตำแหน่งของตัวโดรนนะ ที่ไปลงจอดนะ ในป่านะ เราจะทำการค้นหานะ ตามแอปนะ แอปไฟล์โดรนนะ ในส่วนของ มุมขวาด้านบนเนี้ยก็จะเป็นนะ เป็นแผนที่นะ ให้เพื่อนๆนะ อ่า เลือกกดใช้ได้นะ เนี่ย ตอนนี้ก็จะบอกตำแหน่งของโดรนนะ ที่ไปจอดนะ ในป่านะฮะ ในกรณีที่หลุดสัญญาณหรือว่าเขาไปลงจอดนะ นอกพื้นที่นะ เราจะทำการค้นหานะ เราจะตามไปเลยนะ โอเค ว่าจะเจอ โดรนหรือไม่นะ เนี่ยเราจะตามลูกศรนะ ตาม ตำแหน่งนะ ตำแหน่งของโดรนนะ ว่าจะเจอหรือไม่นะ เนี่ยตอนนี้ เราตาม จุดนะฮะ หมุดที่ปักไว้นะฮะ ทำการทดสอบดูนะ ตอนนี้เรายังไม่เห็นตัวโดรนนะฮะ เดี๋ยวมาดูที่หน้าจอนะฮะ หน้าจอของ แอปนี้นะฮะ อ่า ตอนนี้ใกล้เข้ามาแล้วครับเพื่อนๆ ลูกศรนะฮะ ตำแหน่งของหมุดนะฮะ ระบุอยู่ใกล้ๆเนี่ยฮะ แต่ยังมองไม่เห็นตัวโดรนนะฮะ ว่าเขาลงจอดนะฮะ เนื่องจากเป็นป่านะฮะ โอเค อ่า เห็นตัวโดรนแล้วนะฮะเพื่อนๆ อ่า นี่นะฮะ เมื่อเราเดินมาใกล้ๆนะฮะ หมุดนะฮะ หมุดที่ระบุตำแหน่งของโดรนนะ ก็จะ ชิดกันเลยนะฮะเพื่อนๆ สรุปแล้วนะฮะ ตามหาเจอนะฮะ อ่า นี่นะฮะ โดรนนะฮะจอด ลงจอดนะฮะ ในป่านะครับเพื่อนๆ ในกรณีที่สัญญาณหลุดนะฮะ ซึ่งเราทำการค้นหาโดยแอปนะฮะ ไฟล์โดรนนะฮะ ของโดรน f11s สี่ เค Pro นะฮะ ตอนนี้เราเจอโดรนนะ โอเค สุดท้ายนี้นะ ให้เพื่อนๆนะนำไป ทดลองนะฮะทำการค้นหา โดรน f11s สี่ เค Pro นะ ในกรณีที่ ลงจอดนอกพื้นที่หรือว่า ลงจอดนอกจุดเป้าหมายที่เราปักหมุดไว้นะเพื่อนๆ เพื่อเป็นแนวทางและ เป็นประโยชน์นะฮะ สำหรับเพื่อนๆที่เล่นโดรน f11s สี่ เค Pro นะก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ